สวัสดีค่ะนลินีสังฆชาตินะคะ เป็นเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนของหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายถังก๊าซหุงต้มปลอดภัยนะคะ จุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนนโยบายนี้นะคะ เกิดจากการที่มีผู้บริโภคมาร้องเรียนที่หน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะ ว่ามีการซื้อถังก๊าซหุงต้มนะคะ ในครัวเรือนแล้วก็พบว่าถังก๊าซเนี่ยหมดอายุ พอเจอว่าถังก๊าซหมดอายุเนี่ยมีการโทรแจ้งกับร้านขอถังก๊าซที่ยังไม่หมดอายุได้ไหมค่ะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยแจ้งว่าที่ร้านเนี่ยเป็นถังก๊าซที่หมดอายุทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องมาร้องเรียนที่หน่วยงานประจำจังหวัดสงขลานะคะ เนื่องจากว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยในการใช้ถังก๊าซหุงต้มค่ะ ทางเราก็มีการทำหนังสือสอบถามข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบจัดการแก้ไขปัญหานะคะ เราตระหนักว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ แล้วก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ จึงทำการสำรวจถังก๊าซหุงต้มนะคะ ในครัวเรือนค่ะ ครั้งที่1เนาะเราพบว่าเราเจอถังก๊าซหุงต้มที่ หมดอายุค่ะ ประมาณ 20% เทียบง่ายๆก็คือใน100ถังเนี่ยก็จะมี 20 ถังนะคะที่หมดอายุ แล้วก็พบถังก๊าซหุงต้มในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นะคะ 20% ค่ะ ถังก๊าซหุงต้มหมดอายุ 17% นะคะ ต่อมาค่ะเราก็มีการสำรวจครั้งที่2นะคะ เป็นการสำรวจที่ลงลึกไปในระดับอำเภอค่ะ ได้ข้อมูลมาจำนวน 154 ถัง พบถังก๊าซที่ไม่ระบุข้อความวันหมดอายุจำนวน 83 ถัง คิดเป็น 54% ถังก๊าซหมดอายุ 66 ถังนะคะ คิดเป็น 43% ถังก๊าซที่มีสภาพไม่สมบูรณ์จำนวน 5 ถัง 3.2% ค่ะ วิธีการเปลี่ยนก๊าซหุงต้มนะคะ ในครัวเรือนที่ผู้บริโภคแนะนำค่ะ อันดับที่1นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนที่ร้านชำในหมู่บ้านนะคะ คิดเป็นจำนวน 126 ถังนะคะ ที่ผู้บริโภคนิยมค่ะ ลำดับที่2ค่ะจะเป็นการไปเติมก๊าซที่โรงบรรจุก๊าซด้วยตนเองนะคะจำนวน 18 ถัง ลำดับที่ 3 ก็จะเป็นการเปลี่ยนที่ร้านค้ามาตรา 7จำนวน 11 ถังนะคะ อันนี้จะอยู่ในกลุ่มของผู้บริโภคที่อยู่ในโซนเมืองค่ะ ที่มีร้านขายก๊าซโดยเฉพาะเลย ก็คือจะต้องไปเปลี่ยนที่นั่นก็จะสะดวกมากกว่าค่ะสำหรับวิธีการเลือกถังก๊าซที่ปลอดภัยนะคะ ก็จะมีวิธีการดูหลักๆประมาณนี้นะคะ มีข้อความอันตรายห้ามกลิ้งห้ามกระแทก ระบุข้อความถังหมดอายุปีพศนะคะ หรือบางที่เนี่ยจะมีวงเล็บเดือนอยู่ด้วยค่ะ มีฐานถังก๊าซตั้งตรงไม่เอียงนะคะ มีเครื่องหมายมก.บังคับเลขที่ 27 ถึง 2543 ควบคู่กับ QR code นะคะ มีเครื่องหมายของผู้ผลิตค่ะ แล้วก็ถังก๊าซอยู่ในสภาพดีไม่บุบไม่บวมไม่เป็นสนิม เป็นมาตรการความปลอดภัยขั้นแรกค่ะที่เราสามารถตรวจเช็คได้ด้วยตนเองเนาะเราก็จะได้รับถังก๊าซที่มีความปลอดภัยลดความกังวลต่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของผู้บริโภคเองค่ะ ถ้าผู้บริโภคพบเจอปัญหาถังก๊าซหุงต้มไม่ปลอดภัยหรือปัญหาผู้บริโภคอื่นๆนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลหรือร้องเรียนได้ที่เพจหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 074-254-542 นะคะ และเบอร์ 089-734-2298 ค่ะ เราพร้อมเป็นเพื่อนกับผู้บริโภคในการร่วมกันจัดการแก้ไขปัญหาค่ะ